ครับ สวัสดีครับ ช่างแว่นอยู่แหลมพันวาครับ เอ่อ ผมลองจะลองขึ้นไปซอยนี้นะครับ ชื่อ เดี๋ยว เอาคันไหนรถผม มันเป็นรุ่นเดียวกันจำไม่ได้ <coughs> เนี่ยรถรุ่นเดียวกันแล้วมันมาจอด เกือบเสียบกุญแจผิดแล้วมั้งครับ อืม เดี๋ยวไปซอยเนี้ยทางขึ้น โรงแรมแคปพันวานี่นะครับ ไปดูบรรยากาศ ปกติ ซอยนี้นะ ชื่อซอยอ่าวนุ้ยนะครับ ซอยอ่าวนุ้ยก็จะมีพวกร้านอาหารเป็นซอยสั้นๆขึ้นเขาไปที่โรงแรมแคปพันวานะครับ ผมเคยมาดูนักท่องเที่ยวเนี่ยจะเดิน มากินอาหาร โหล้างเลยนะครับ เป็นซอยที่มีเคยมีนักท่องเที่ยวเดินนะครับตรงนี้ อยู่ร้านนวดร้านอะไรบอกนี่อะไร ทางมันจะชันหน่อยหนึ่งนะครับ มีโรงแรมมีเกสต์เฮาส์ด้วยนะ ทางก็จะไปสุดตรงที่จอดรถโรงแรมแคปพันวานะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นร้านนวดนะครับ ล้างหมดนะครับ ทางก็จะมาวนนะครับ สิ้นสุดทางตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นแขกส่วนใหญ่ก็จะเป็นแขกที่โรงแรมแถวๆนี้นะครับ แต่ว่า ตอนนี้อันนี้ร้านเทเลอร์นะครับล้างเลย ปิดนะครับ แท็กซี่เซอร์วิส ปิดครับ ส่วนใหญ่ก็จะเนี่ยฮะร้านอาหารร้านนวด บาร์ก็มี บนเขาวิวดีด้วยนะฮะ ตรงนี้ มีรถตามมาข้างหลังนะครับผม ใช้ speed หน่อยนะครับ ผมไม่ได้เข้ามานี่นานแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ